สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว อดีตศิลปินแห่งชาติฝากคนรุ่นใหม่สานฝันต่อลั่นแรง อยากเห็นประยุทธ์ติดคุก โดยนายสุชาติสวัสดิ์ศรีหรือสิงห์สนามหลวงอดีตศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์ พ.ศ. 2554 ได้เปิดใจครั้งแรก ต่อการยื่นฟ้องคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ หรือกวช.และกระทรวงวัฒนธรรม กรณีถอดศิลปินแห่งชาติไม่ชอบด้วยกฎหมาย พร้อมเรียกค่าเสียหายละเมิดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ 1.12 ล้านบาทว่า เรื่องของตนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ความรู้สึกจริงๆตอนนี้คือ ตนเห็นสภาพของสื่อ วันเวลาของตนที่ผ่านมา 40-50 ปี ในแวดวงนี้คนที่ทำงานด้านงานคิด งานเขียนสมัยก่อน นักคิดนักเขียนนักหนังสือพิมพ์ จะอยู่ในคนคนเดียว ทำงานได้หลายอย่างเช่น กุหลาบสายประดิษฐ์ มาลัยชูพินิจ คนที่ทำงานสายนี้เรื่องการคิดการเขียน หน้าที่จะมีพลัง มีความชัดเจน มีจิตสำนึก ที่เมื่อไหร่มีการรัฐประหารคนเหล่านี้จะมาอยู่แถวหน้า แต่ปรากฏว่าช่วง 15 ปีที่ผ่านมา แวดวงนักคิดนักเขียนหรือแม้แต่สื่อบางส่วนอยู่ในสภาพที่อับจนจริงๆ ตนมีความรู้สึกย้อนแย้ง แปลกแยก คนบางคนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก แต่พอเกิดกรณีของตนกลับหายไปไหนก็ไม่ทราบ ทั้งที่กรณีนี้เป็นประเด็นสาธารณะ เพราะเขากลัว ผมมีความแปลกใจ เพราะคนพวกนี้สมัยปี 49 และปี 53 ยังเคลื่อนไหวทางการเมือง แต่หลังรัฐประหารปี 57 เขาหายไปไหน คนในรุ่นผมซึ่งผมอายุ 76 ปี เขาหายไปไหน ทั้งที่เขาอยู่ในแวดวง ในสถานะสมาคม องค์กรที่มีพลังชัดเจน ทั้งสมาคมนักเขียน สมาคมภาษา ซึ่งแตกต่างจากองค์กรในต่างประเทศเช่น เพนอินเตอร์เนชั่นแนล ซึ่งหัวใจ Human Rights ให้ความสนใจเพนกวิน อานนท์รุ้ง บทอภิปรายของคนเหล่านี้ได้รับการแปล และลงเว็บของเพน ผมเองก็แชร์เรื่องนี้มาหน้าเฟซบุ๊ก อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้ ที่เขาว่าเล่นเฟซบุ๊กหมิ่นเหม่ นายสุชาติกล่าว นายสุชาติกล่าวต่อว่าเข้าประเด็นก็คือขอให้กำลังใจ แสงสว่างจะสว่างมากขึ้น เราผ่านช่วงมืดสนิทมาแล้ว ใกล้จะรุ่งสาง ความหวังของตนอยู่ที่ความฝันของคนหนุ่มสาว ผมมีความหวังอยากเห็นคนอย่างประยุทธ์ติดคุก นายสุชาติกล่าวแล้วว่า คนที่อยู่ในองคาพยพ 15 ปีที่ผ่านมา อาจจะไม่จบในช่วงชีวิตของผมหวังว่าจะจบสักวัน ผ่านกระบวนการทางกฎหมายถ้าเรายังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม ผมเชื่อเมื่อเขาใช้กฎหมายเราก็ใช้กฎหมาย อาจจะไม่เกิดขึ้นในช่วงอายุของผม แต่ในอนาคตผมก็อยากเห็น เมื่อวันหนึ่งลมเปลี่ยนทิศ การเมืองดีขึ้น ระบบยุติธรรมมีความชัดเจน อยากให้เอาคนผิดมาสู่กระบวนการยุติธรรม และคิดว่ากระบวนการนี้ได้เริ่มต้นแล้ว ขบวนการราษฎรฟ้องกลับ ราษฎรฟ้องรัฐ มีความหมายก็ขอให้มีพลัง มีความหมายกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ ฝากด้วย ไม่ว่าผมหายไปจากโลกนี้เมื่อไหร่ เอาพวกมันมาลงโทษให้ได้ นายสุชาติกล่าว หน้าแตกยับบิ๊กตู่โดนแล้ว นักศึกษาถือป้ายตะโกนไล่ เจ้าตัวอ้อน ฝากหัวใจชาวอุบล ด้านกลุ่มอุบลปลดแอกและกลุ่มคนเสื้อแดงร่วมตัวกันขับไล่บิ๊กตู่ บิ๊กตู่ไม่โกรธ ปมในโซเชียลถล่มเละ โดยเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม ปี 2564 ที่เขื่อนสิรินธร ตำบลนิคมลำโดมน้อย อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยม การบริหารจัดการน้ำและการใช้พลังงานหมุนเวียนในการผลิตไฟฟ้า โดยใช้นวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดกับพลังน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก กำลังผลิต 45 เมกะวัตต์ ซึ่งผลิตไฟฟ้าแบบผสมผสานระหว่างพลังงานแสงอาทิตย์และพลังน้ำ โดยสำหรับการรักษาความปลอดภัยได้มีการจัดเตรียมอย่างเข้มงวด นอกจากกำลังตำรวจของอุบลราชธานีแล้ว ยังมีตำรวจจากจังหวัดใกล้เคียง พร้อมชุดควบคุมฝูงชนหรือคฟ.2 กองร้อย กระจายกำลังรอบศาลาประชาวาริน และยังมีหน่วย EOD ตั้งจุดสแกนวัตถุระเบิด จุดตรวจค้นผู้เข้าร่วมงานอย่างเข้มงวด พร้อมตรวจคัดกรองโควิด-19 เนื่องจากอำเภอวารินชำราบ พบการระบาดมากที่สุดของจังหวัด ทั้งนี้ระหว่างที่เดินดูน้ำในเขื่อนพลเอกประยุทธ์ได้พูดติดตลกว่าวันหน้าเลื่อนตำแหน่งให้ว่ายน้ำข้ามนี่ดีกว่า รัฐมนตรีโดนหมด ทำให้คนที่ติดตามหัวเราะและตอบว่าไม่ได้ซ้อมครับ นายกได้กล่าวในช่วงท้ายด้วยว่าวันนี้หลายโครงการยังติดประชาพิจารณ์และประชาชน ซึ่งเราอยากทำอะไรอีกหลายอย่าง ขณะที่แกนนำกลุ่มอุบลปลดแอก นำโดยว่าที่ร้อยตรีฉัตรชัย แก้วคำปอด หรือทนายแชมป์และกลุ่มคนเสื้อแดงอุบลนำโดยนายปรีดีพันธิวาหรือเปียก ปลาหมึก รวมตัวกันที่ศาลหลักเมืองอุบลราชธานี เพื่อจัดคาร์ม็อบแสดงสัญลักษณ์ขับไล่พลเอกประยุทธ์ที่จะมายังศาลาประชาวาริน แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำโดยพลตำรวจตรีสถาพรเอ็มโอดผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุบลราชธานีเข้าเจรจาเกือบ1 ชั่วโมง ต่อมาพลเอกประยุทธ์ได้ตรวจเยี่ยมการบรรเทาภัยและการฟื้นฟูผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ที่ศาลาประชาวารินตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ โดยทันทีที่มาถึงนายกได้ทักทายประชาชนที่มารอต้อนรับว่ารักกันไว้เถิด นอกจากนี้นายกได้กล่าวตอนหนึ่งว่าวันนี้ฝากหัวใจนายกด้วย ห่วงทุกคน ห่วงกรุงเทพเหมือนกันโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา รัฐบาลและนายกให้ความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำมาตลอด และจะแก้ปัญหาให้ได้มากที่สุด วันนี้ต้องเร่งระบายน้ำออกให้ได้ พร้อมเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้ง หากมีความสูญเสียอะไรก็ตาม ตนขอแสดงความเสียใจด้วย แต่รัฐบาลจะดูแลให้ดีที่สุด รวมทั้งการเยียวยาต่างๆ ตนเชื่อมั่นจากที่มาอุบล คิดว่าชาวอุบลเป็นคนที่เข้มแข็งและใจสู้ พลเอกประยุทธ์กล่าวต่อว่านายกยังอยู่ตรงนี้ สัญญากับประชาชนไว้แล้วว่าจะทำให้ดีที่สุด และขอให้ฟังในสิ่งที่นายกพูดบ้าง วันนี้เตรียมเปิดประเทศ เตรียมการท่องเที่ยว การค้าขายก็จะดีขึ้น เราต้องเดินหน้าอย่างระมัดระวัง ท่ามกลางสถานการณ์โควิด นายกได้ถามชาวบ้านว่ารับฝากหัวใจนายกหรือไม่ ซึ่งชาวบ้านตอบว่ารับ นายกจึงกล่าวต่อว่าฝากหัวใจไว้กับทุกคน ตราบใดที่ประชาชนยังหน้าตาไม่ผ่องใส ยังมีรายได้ไม่เพียงพอ ยังมีหนี้สินและทุกข์ นายกรู้และรับทุกอย่างเข้าสู่กระบวนการต้องแก้ไขให้ได้เร็วที่สุด แต่ทุกอย่างต้องเริ่มต้นไปด้วยกัน ร่วมมือกับรัฐบาลไม่เช่นนั้นก็จะขัดแย้งกันไป ทำอะไรไม่ได้ จากนั้นนายกเดินพบปะประชาชนพร้อมมอบถุงยางชีพและกล่าวตอนหนึ่งด้วยว่า อีสานคนสู้ คนอีสานยอมแพ้ที่ไหน ถ้าพวกสู้ นายกก็สู้ สู้ไปกับนายก นายกสู้คนเดียวไม่ได้ และระหว่างที่รถนายกได้เคลื่อนขบวนผ่านได้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเล็กน้อย โดยมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจำนวน2 คน ได้ถือป้ายพร้อมตะโกนขับไล่นายก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาห้ามปราม แต่ไม่ได้มีเหตุการณ์ความรุนแรงแต่อย่างใด โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น มันน่ามั่นใจว่ามีคนรัก ทีนี้รู้หรือยัง คนรักแค่หลักสิบหลักร้อย แต่คนเกลียดหลักสิบล้านคน ไปที่ไหนคนก็ด่า หน้าด้านจริงๆนะตาลุงคนนี้ ไปไหนก็โดนไล่ ออกไปเถอะประยุทธ์ อยู่ก็นานแถมไม่ได้สร้างความดีอะไรให้กับประเทศเลย ทำไมถึงกล้าขออยู่ต่อครับ เลือดเย็นจริงๆ ผมนี่นับถือจิตใจของท่านสุดๆเลยนะครับ หาเสียงก่อนใครเลยนะ เอาเปรียบทุกอย่างจริงๆนะเนี่ย ไปไหนมาไหนก็ลำบากคนอื่น ประชาชนก็ไม่ยอมรับนะ เห็นไล่มานานแล้ว ยังหน้าด้านอยู่ได้อีก อย่างอายไม่มีเลยนะจ๊ะลุงตู่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ข่าวสด ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ